นะครับ ชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นไงชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
พอดีครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ประมาณห้าโล
ครับเราซ้อมอยู่ที่
ที่ได้เก้าเก้า
ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครช่วยบ้าง
หลายคนมากเลย
หลายคนนะเก็บตัวมากี่วันไฟต์นี้รวมๆแล้ว
เยอะ ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้
ครับผมเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนเนี่ย
สองอาทิตย์ ที่นี่ครับ
เออเป็นไง
ชนะน็อกเพชรทวีศักดิ์
ไฟน็อกเขายังไง
แสง วันนั้นเตะขา
เตะขานะคิดว่าจะจบไวแบบนี้ไหมวันตอนนั้น
ไม่ครับเพิ่งกลับมาไม่คิดว่าจะจะไวขนาดนี้
เออแต่พอ เออว่าจังหวะมาก็ปิดเกมเลย
ครับ
แล้วเพิ่งกลับมาในรอบ
สอง
ปี
เกือบสองปีได้
เกือบสองปีนะพักผ่อนไปไหนมา
ไปผ่าตัดหัวไหล่แล้วก็เรียนนะครับ
อืม นะก็ได้พักเต็มที่เลยพอกลับมารอบนี้นี่คิดว่ามีอะไรดีขึ้นบ้าง
ใช่ ใช่ครับ ก็ก็ไปเรียนรู้แบบพวกเล่นเวทนู่นนี่นั่นเนี่ยครับร่างกายน่าจะดีขึ้นกว่าเดิม
อืมก็ คือไปพัฒนาไปเสริมกล้ามเนื้อมา
ใช่ครับ
ก็เลยขยับมาเป็นร้อยยี่สิบเจ็ดเลยแต่ก็ไม่ได้หนีเวทเดิมมาก
ครับ อืมไม่ครับ
เออก็ลดเยอะหน่อยนะคุมมากี่โลนะเวทนี้
ห้าหกโลได้
โอ้โหตึงหน่อยเนาะเราเคยเจอเขาคู่ชกยังพรุ่งนี้
ครับ อืมยังไม่เคยครับ
นะกับพยัคฆ์หิรัญนี่ยังไม่เคยเจอ
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหม
ดูอยู่ครับ
เป็นไงเขามี
ก็เขามีก็ฝีมือครับมีทุกลูกครับ
อืม นะก็เก่าๆเหมือนกับเรานั่นแหละนะครับอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่ครับ
ครับคนจังหวัด
อุบลครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
หกสิบสี่ครับ
เป็นเพศเป็นมวย
ฝีมือครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
ประมาณร้อยนิดครับ
ฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับ ฝาก เอฟ ซี ตีเหล็กเก้าเก้าครับเราช่วยเชียร์เป็นกำลังใจครับพรุ่งนี้ชนะแน่นอนครับ
อืม ครับขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับผมพยัคฆ์หิรัญ ชห้าพยัคฆ์
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดขยับมาเนาะเป็นไงน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
ก็ห้าโล
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ก็ลูกเมืองเพชรครับ
อ่าไปอยู่ที่ลูกเมืองเพชรที่จังหวัด
อยู่ปากช่องครับ
ปากช่องโคราชนะเป็นไงคู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะไหมตอนนี้
ก็เยอะครับ
เยอะอยู่นะเก็บตัวมากี่วันครับไฟนี้รวมๆแล้ว
ก็ประมาณสองสามอาทิตย์ได้
สองสามอาทิตย์ได้ก็ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายเหมือนเดิม
ใช่
แล้วเราเจอใครครับพรุ่งนี้
เจอกับ
ชาญยุทธ
ชาญยุทธครับ
เคยเจอกับชาญยุทธไหม
ไม่ไม่
ไม่เคยเจอนะเคยดูเทปดูฟอร์มมาไหม
เคยอยู่
เป็นไงน้องเขามีอะไรบ้าง
ก็ครบเครื่องครับ
อืมวางเกมวางแผนไงดีครับพรุ่งนี้
ก็ตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์เรายังไงอะ
ก็
ฝีมือหรือบู๊หรือว่ายังไง
ก็ฝีมือ
ฝีมือไปก่อนนะแล้วล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
นี่แหละ
เป็นไงครับวันนั้น
ก็ชนะ
ไปพลิกชนะน็อกใครมา
ยอดทองไทยครับ
น็อกเขายังไงวันนั้น
ก็โดนศอก
ก็คือเราก็บวกศอกแรกไปเลย
ครับ
ตอนแรกเราโดนอะไรก่อนนะ
ก็โดนหมัดโดนแข้ง
<coughs> ก็รับไปก่อนนะพอเขาเอาคืนเขาอยู่ไม่ได้แต่เราอยู่ได้
ครับ ใช่
<laughs> ร้อยยี่สิบแปดนี่คิดว่าตึงไปไหมหรือว่าสบายเลยเพราะว่าอากาศเย็น
ก็ พอดีได้
พอดีพอดีนะโอเคอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่ เจ็ดครับ
ครับคนจังหวัด
สกลนคร
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ก็หกสิบสาม
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือ
อ่าถนัดซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อยอะไร
ร้อยเจ็ดสิบ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณแปดสิบ
ครับฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
นะครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากคนทางบ้านคอยติดตามและเป็นกำลังใจนะครับ พรุ่งนี้ทำเต็มที่ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ